ค่ะ อันนี้เคสคุณลุงสายนจังหวัดสระแก้วนะคะ ซึ่งเป็นพาร์กินสันมา สองปีแล้วเนาะ ขออนุญาตถอดแมสพูดฟังไม่ค่อยชัด ประมาณสองปีแล้ว อ่า การรักษาที่ผ่านมาคือรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบันเนาะ ได้รับยาที่โรงพยาบาล อาการก็ไม่ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ นะ ตอนนี้ได้เข้าสู่โครงการของแม่มดกัญชาในเรื่องของพาร์กินสันนะคะ เมื่อสักครู่นี้ มาถึงเราก็ได้ให้วัดความดัน ถือว่าโอเคใช้ สารสกัดได้ พอ พอพอใช้สารสกัดไปสัก ห้าหยด สักประมาณสิบนาทีอะค่ะ ประมาณราวๆสิบนาที ทุกอย่างก็เป็นปกติแบบนี้ค่ะ ก็ไม่สั่นแล้วเนาะเราไหนยกแขนขึ้นข้างหนึ่ง ยกขึ้นอีกข้างหนึ่งอ่า ยืนขึ้น ยืนขึ้น เอามือลง
ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเกร็งปล่อย
เอามือล ง
ปล่อยธรรมชาติ
อ่านั่งลงค่ะ